18 กันยายน เสกเหรียญเสมาสำเภา รวยทันใจ ปู่สิงห์ 2 ตุลาคม 8 เกจิเสกเหรียญพ่อรวยวัดป่ามหาลาภ พระเกจิอาจารย์ดังกาฬสินธุ์ปู่เจ วัดป่าวิเวกธรรม การตั้งความหวังคือการเสี่ยงกับความเจ็บปวด คอลัมน์ชีพจรวงการพระกับนายขุนโหรประจำวันจันทร์ที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2565 ฤกษ์มงคลวันที่ 10 กันยายน 2565 เวลา 10:39 น.พระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโต พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดทางเรือจังหวัดอ่างทอง กดพิมพ์นำฤกษ์พระสมเด็จปกโพ ณ โรงงานปั๊มพระชมพู่ พระผงสายสี่ เนื้อนำฤกษ์สร้าง108 องค์ ด้านหน้าปิดแผ่นทองคำแท้ ในองค์ฝังตะกรุดเงิน ด้านหลังฝังตะกรุดทองคำ มีโค้ดและหมายเลข จิ้มโค้ดนำฤกษ์รุ่นนี้ผสมมวลสารมากมาย สุดยอดที่หายากทั้งนั้น เคล็ดลับใบโพร่วงจากต้นไม่ตกถึงพื้น และมวลสารโทรสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวอีกมากมาย โดยกำหนดจัดพิธีพุทธาเทวาภิเษกในวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 พร้อมงานไหว้ครู หลังเสร็จพิธีรับวัตถุมงคลที่สั่งจองไว้ได้เลย อีกรุ่นของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธที่ไม่ควรพลาด เหรียญรูปไข่หลังเต่า รุ่นรวยรัตนมงคล ที่หลวงพ่อเอ่ยปากชมว่าสวยจริงๆ กำหนดพิธีพุทธาเทวาภิเษกวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม พ.ศ. 2565 เวลา 6:29 น.เริ่มพิธีพราหมณ์บวงสรวงองค์เทพเทวดา เวลา 13 นาฬิกาเริ่มพิธีพุทธาเทวาภิเษกพระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมนั่งปกประกอบด้วย 1. หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธ 2. หลวงปู่เปลวัดเจ็ดลูกเนิน 3. พระอาจารย์เจี๊ยบวัดประชาโคสิตาราม 4. พระอาจารย์แก้ววัดตะโก 5. พระอาจารย์ชำนาญวัดบ่อทองเป็นต้น ภายในงานมีโรงทานและเหรียญวัตถุมงคลรุ่นรวยรัตนมงคล แจกเป็นที่ระลึกให้กับผู้ที่ร่วมงาน รุ่นนี้ก็เปิดสั่งจองเหรียญเสมาสำเภารุ่นรวยทันใจ หลวงปู่สิงห์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดเขาหวายบ้านค่ายระยอง กำหนดพิธีมหาพุทธาภิเษกในวันที่ 18 กันยายน เวลา 13 นาฬิกา โดยพระเกจิอาจารย์ที่รับนิมนต์นั่งปกปลุกเสกอาทิ หลวงปู่ฮก วัดมาบลำบิดชลบุรี หลวงพ่อเชยวัดกระเฉดระยอง หลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปีของสระแก้ว พร้อมรับวัตถุมงคลกลับบ้านได้เลย สั่งจองกันหรือยัง เหรียญท้าวเวสสุวรรณและเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อรวย เสือนอนกิน รุ่นรวยรวยรวย วัดป่ามหาลาภบุญญาแสงวนาราม สำนักปฏิบัติธรรมปู่ฤาษีเมตตามหาลาภ บ้านหนองไม้เอก ตำบลโพงาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ท่านใดต้องการสั่งจอง โอนเงินร่วมบุญ สามารถสั่งจองได้เลย โดยจะรับเหรียญได้หลังจากวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม 2565 ซึ่งจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกครั้งใหญ่ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา รวมสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง 8 รูปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก อาทิ หลวงปู่บุญมาวัดเขาแก้วทองปราจีนบุรี พระมหาคำคูณวัดคลองหาดสระแก้ว หลวงปู่สมบูรณ์สำนักสงฆ์เขาพลอยฉะเชิงเทราหลวงปู่แก้วสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรปราจีนบุรี หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นครราชสีมา หลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปีของสระแก้ว หลวงพ่อเฮงวัดคลองประโดสระแก้ว หลวงพ่อรวยวัดป่ามหาลาภปราจีนบุรี รุ่นนี้ทางวัดจัดสร้างและเปิดให้เช่าบูชากับทางวัดโดยตรง เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถหลวงพ่อรวย ปิดท้ายพระดีที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ หลวงปู่เจกตะปุญโญหรือหลวงปู่บุญมากตะปุญโญ ประธานสงฆ์วัดป่าวิเวกธรรม กาฬสินธุ์พระเกจิเมืองน้ำดำ สืบสายธรรม หลวงพ่อคง วัดเขาสมโพธิลพบุรี เอกลักษณ์ของท่านคือ ยืนปลุกเสกวัตถุมงคล สวัสดี นายขุนโหร